ดีครับ ผมชื่อเด็กชายนิธิชนุผล
สวัสดีครับกับผมเด็กชายน้องชายวัชริ
พวกเราเป็นตัวแทนนักเรียนส่งเสริมสุขภาพอยน้อย วันนี้จะมานำเสนอเรื่องโรคไข้หวัด โรคไข้หวัดสาเหตุและการติดต่อ เกิดจากเชื้อไวรัสสามารถติดต่อกัน
ขณะนี้เวลาแปดนาฬิกา
จากละอองเสมหะน้ำมูกน้ำลายของผู้ป่วยที่ไอหรือจาม
สามสิบนาที เริ่มเรียนคาบเรียนที่หนึ่ง
อาการมีไข้ออก มีไข้ ตัวร้อน ปวดศีรษะ ไอ จาม เจ็บคอ วิธีการดูแลรักษาตัวเองเบื้องต้น หนึ่ง เมื่อตัวร้อนใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดตัวให้ทั่ว สอง สอง รับประทานอาหารที่อ่อนๆ เช่น นม น้ำ ผลไม้ สาม เมื่อเป็นไข้หวัดนาน ควรไปพบแพทย์
การปฏิบัติตนเพื่อป้องกันโรค หนึ่ง ไม่เดินตากฝนและไม่เล่นกลางแดดจัด สอง ไม่อยู่ในที่ที่มีอากาศหนาวเย็นเป็นเวลานาน สาม ถ้ามีอากาศหนาวเย็นควรสวมเสื้อผ้าหนาๆ สี่ หมั่นออกกำลังกายสม่ำเสมอ ห้า รับประทานอาหารผักผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง หก ไม่คลุกคลีหรือใกล้ชิดกับผู้ป่วย ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย การเดินตากฝนหรือเดินตากแดดเป็นเวลานาน ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดโรคไข้หวัดได้ เพราะฉะนั้นดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ